สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องที่เจอมากับตัว เรื่องที่ทำให้ฉันไม่กล้าเข้าใกล้คอนโดร้างอีกเลย เรื่องมันเริ่มต้นเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้ว ฉันชื่อไหม เป็นนักศึกษาปี 4 ที่กำลังมองหาที่ฝึกงาน ช่วงนั้นฉันเครียดมากเพราะหาที่ฝึกงานไม่ได้สักที ที่ที่อยากไปก็เต็มหมด จนเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อนุ่น แนะนำให้ลองไปดูที่บริษัทแห่งหนึ่งแถวชานเมือง นุ่นบอกว่าบริษัทนี้กำลังรับนักศึกษาฝึกงานพอดี แต่ข้อเสียคือมันค่อนข้างไกลจากหอพักของฉัน แก มันไกลจริงนะ นั่งรถเมล์ต่อรถไฟฟ้าอีกเป็นชั่วโมงเลย ฉันบ่นกับนุ่น เอาหน้าไหม แกก็ลองดูไปก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆ ค่อยว่ากันอีกที นุ่นให้กำลังใจ แต่แก แถวบริษัทนั้นมีคอนโดให้เช่าด้วยนะ ราคาไม่แพงมาก ลองหาดูไหม เผื่อจะสะดวกกว่า ฉันเริ่มหาข้อมูลคอนโดแถวบริษัทนั้นทันที และก็เจอเข้ากับคอนโดแห่งหนึ่งที่ประกาศให้เช่าในราคาที่ถูกมาก ถูกจนน่าตกใจ คอนโดชื่อ The Serenity แต่พอเข้าไปดูรูปในประกาศ กลับพบว่ามันค่อนข้างเก่า และดูเหมือนไม่มีคนอยู่มานานแล้ว ฉันโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดกับเจ้าของห้อง เขาบอกว่าห้องนี้ปล่อยเช่ามานานแล้ว แต่ไม่มีใครสนใจเช่าสักที เพราะตัวคอนโดค่อนข้างเก่า และอยู่ในซอยที่เปลี่ยวพอสมควร เจ้าของห้องเสนอราคาที่ถูกกว่าเดิมให้ฉันอีก ทำให้ฉันเริ่มลังเล แต่มันดูเก่ามากเลยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนไม่มีคนอยู่เลย ฉันถามเจ้าของห้อง ใช่ครับ คอนโดนี้ค่อนข้างเก่า แต่ผมรับรองว่าห้องผมสะอาด และปรับปรุงใหม่แล้ว เฟอร์นิเจอร์ครบครัน พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ เจ้าของห้องพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูจริงใจ แล้วก็ช่วงนี้ผมลดราคาให้พิเศษจริง ๆ เพราะอยากปล่อยห้องให้ได้ครับ ด้วยราคาที่ถูกจนน่าเหลือเชื่อ และความจำเป็นที่ต้องหาที่พักใกล้ที่ฝึกงานทำให้ฉันตัดสินใจนัดกับเจ้าของห้อง เพื่อเข้าไปดูห้องในวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้น ฉันเดินทางไปที่คอนโด The Serenity ตามที่นัดหมาย เมื่อไปถึงฉันรู้สึกแปลกใจกับบรรยากาศที่เงียบสงบผิดปกติ ตัวคอนโดดูเก่ากว่าในรูปมาก สีเริ่มซีดจาง มีร่องรอยของความทรุดโทรมให้เห็นได้ชัดเจน รอบๆบริเวณคอนโดเต็มไปด้วยต้นไม้รกครึ้มทำให้บรรยากาศดูวังเวงยิ่งกว่าเดิม เจ้าของห้องรอฉันอยู่ที่ล็อบบี้ เขาเป็นชายวัยกลางคน หน้าตาใจดี ท่าทางสุภาพ เขาพาฉันขึ้นไปดูห้องที่อยู่ชั้น 8 ระหว่างที่เดินอยู่ในโถงทางเดิน ฉันรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมา แม้ว่าข้างนอกอากาศจะร้อนอบอ้าวก็ตาม ห้องที่เจ้าของห้องพามาดูนั้น สะอาดและตกแต่งใหม่จริง ๆ อย่างที่เขาบอก เฟอร์นิเจอร์ครบครัน ห้องน้ำสะอาด แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังรู้สึกถึงบรรยากาศที่อึดอัดบอกไม่ถูก เหมือนมีอะไรบางอย่างแฝงอยู่ในห้องนี้ เป็นยังไงบ้างครับ ห้องถูกใจไหม เจ้าของห้องถามด้วยรอยยิ้ม ห้องสวยมากค่ะ สะอาดกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ฉันตอบไปตามตรง แต่คอนโดดูเงียบมากเลยนะคะ ครับ คอนโดนี้คนอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นคนสูงอายุที่อยู่มาตั้งแต่แรก ๆ เจ้าของห้องอธิบาย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ปลอดภัยแน่นอน มีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง หลังจากดูห้องเสร็จ ฉันตัดสินใจตกลงเช่าห้องนี้ทันที เพราะราคาที่ถูกและความจำเป็นในการหาที่พักใกล้ที่ฝึกงานทำให้ฉันมองข้ามความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้น วันรุ่งขึ้น ฉันย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโด The Serenity อย่างเป็นทางการ บรรยากาศในห้องยังคงอึดอัดเหมือนเดิม แต่ฉันพยายามบอกตัวเองว่าคิดมากไปเอง ฉันจัดของเข้าที่เข้าทาง ทำความสะอาดห้องอีกครั้ง แล้วก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า คงเป็นเพราะเพิ่งย้ายเข้ามาละมั่ง ฉันคิดในใจ แล้วตัดสินใจอาบน้ำแล้วเข้านอน คืนแรกในคอนโด The Serenity ผ่านไปอย่างเงียบสงบ ฉันนอนหลับสนิท แต่ในใจลึกๆ ก็ยังรู้สึกถึงความไม่สบายใจบางอย่าง วันต่อมาฉันเริ่มงานที่บริษัทที่นุ่นแนะนำ งานค่อนข้างหนักทำให้ฉันเหนื่อยล้ามาก เมื่อกลับถึงห้อง ฉันรีบอาบน้ำแล้วเข้านอนทันที แต่คืนนี้ไม่เหมือนเดิม ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ ฉันลืมตาขึ้นมาด้วยความงัวเงีย มองไปรอบๆห้อง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ คงจะคิดมากไปเอง ฉันคิดในใจ แล้วพยายามข่มตาให้หลับอีกครั้ง แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนกำลังกระซิบเบาๆอยู่ข้างหู ฉันขนลุกซู่ รีบลุกขึ้นนั่ง เปิดไฟในห้องทันที ใคร ฉันถามออกไป แต่ในห้องก็ยังคงเงียบสงัด ไม่มีใครตอบ ฉันเริ่มรู้สึกกลัวจริงๆ ฉันพยายามตั้งสติ บอกตัวเองว่าอาจจะเป็นเสียงลม หรือเสียงจากห้องข้างๆ ฉันปิดไฟแล้วพยายามข่มตาให้หลับอีกครั้ง แต่เสียงกระซิบก็ยังคงดังอยู่เรื่อยๆ มันดังขึ้นเรื่อยๆ จนฉันเริ่มจับใจความได้ ออกไป เสียงกระซิบนั้นพูด ออกไปจากที่นี่ ฉันลุกขึ้นนั่งอีกครั้ง คราวนี้ตัวสั่นเทา ฉันรู้แล้วว่าไม่ใช่เสียงลมหรือเสียงจากห้องข้างๆ
นี่คือเสียงที่มาจากที่ไหนสักแห่งในห้องนี้ ฉันตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียง เดินสำรวจรอบๆห้องอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ ทุกอย่างยังคงอยู่ในที่ของมัน ไม่มีร่องรอยของการบุกรุก ฉันกลับมานั่งบนเตียงอีกครั้ง พยายามควบคุมสติ แต่เสียงกระซิบก็ยังคงดังอยู่ไม่หยุด ออกไป ออกไป ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันคว้าโทรศัพท์มือถือ โทรหาเพื่อนสนิทอย่างนุ่นทันที นุ่น แกช่วยมาหาฉันหน่อยได้ไหม ฉันกลัว ฉันพูดด้วยเสียงสั่นเครือ เป็นอะไรไหม แกอยู่ที่ไหน นุ่นถามด้วยความเป็นห่วง ฉันอยู่ที่คอนโด The Serenity ที่ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อวานนี้ ฉันเจอเรื่องแปลกๆ ฉันตอบ เดี๋ยวฉันรีบไป นุ่นพูด แล้วตัดสายไป ฉันนั่งรออยู่ที่ห้องด้วยความหวาดกลัว พยายามไม่ฟังเสียงกระซิบที่ดังอยู่ตลอดเวลา ฉันรู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปนานมาก แต่ในที่สุดฉันก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ไหม ฉันเอง นุ่น ฉันรีบวิ่งไปเปิดประตูให้นุ่น นุ่นเข้ามาในห้องด้วยสีหน้าตกใจ แก เป็นอะไรไหม หน้าซีดมาก นุ่นถามด้วยความเป็นห่วง ฉันเจอเรื่องแปลกๆ นุ่น ตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่นี่ ฉันได้ยินเสียงกระซิบตลอดเวลา ฉันเล่าให้นุ่นฟังทุกอย่าง เสียงกระซิบ นุ่นถามด้วยความสงสัย ใช่ มันบอกให้ฉันออกไป ออกไปจากที่นี่ ฉันตอบด้วยเสียงสั่นเครือ นุ่นมองหน้าฉันด้วยความเป็นห่วง แก อาจจะคิดมากไปเองก็ได้นะ อาจจะแค่เครียดเรื่องงาน ไม่ ไม่ใช่แบบนั้นนุ่น ฉันได้ยินจริงๆ ฉันไม่ได้คิดไปเอง ฉันยืนยัน นุ่นถอนหายใจ เอาอย่างนี้ไหม คืนนี้ฉันนอนเป็นเพื่อนแกก่อน ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แกก็จะได้สบายใจ ฉันพยักหน้าตกลง ฉันรู้สึกดีขึ้นมากที่มีนุ่นอยู่ด้วย เรานั่งคุยกันเรื่องต่างๆ จนเริ่มง่วง แล้วก็เข้านอน คืนนี้เสียงกระซิบเงียบหายไป ฉันนอนหลับสนิทจนถึงเช้า เห็นไหม แกอาจจะคิดมากไปเอง นุ่นพูดเมื่อเห็นฉันตื่นขึ้นมาด้วยสีหน้าที่สดใสขึ้น อาจจะจริงอย่างที่แกพูด ฉันตอบอย่างไม่แน่ใจ นุ่นกลับไปหลังจากกินอาหารเช้าด้วยกัน ฉันรู้สึกสบายใจขึ้นมาก คิดว่าเรื่องทั้งหมดอาจจะเป็นแค่ความฝันหรือความเครียดสะสม แต่ฉันคิดผิด คืนนั้นเสียงกระซิบกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังกว่าเดิม น่ากลัวกว่าเดิม มันไม่ได้กระซิบแค่ว่าออกไป แต่มันเริ่มพูดถึงเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวที่น่าสยดสยอง เรื่องราวที่ทำให้ฉันขนลุกขนพอง ฉันพยายามปิดหูไม่ฟังเสียงนั้น แต่ก็ไม่เป็นผล เสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนกับว่ามันกำลังพูดอยู่ข้างๆหูของฉัน ฉันเริ่มนอนไม่หลับ กินไม่ได้ น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว ฉันกลายเป็นคนที่หวาดระแวงตลอดเวลา กลัวที่จะอยู่ในห้อง กลัวที่จะได้ยินเสียงกระซิบ ฉันตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าของห้องฟัง เขาฟังฉันอย่างตั้งใจ แต่สีหน้าของเขากลับดูไม่แปลกใจเลย คุณได้ยินเสียงกระซิบเหมือนกันหรอครับ ฉันถาม เจ้าของห้องถอนหายใจ ผมพอจะรู้เรื่องนี้มาบ้างครับ คอนโดนี้มีเรื่องเล่ามากมาย เรื่องเล่า ฉันถามด้วยความสงสัย ครับ ว่ากันว่าคอนโดนี้สร้างทับที่เก่าแก่ที่เคยเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น เจ้าของห้องเล่า มีคนเคยเห็นเงาแปลกๆ ได้ยินเสียงร้องไห้ หรือเสียงกระซิบเหมือนที่คุณได้ยิน แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่แรก ฉันถามด้วยความโกรธ ผมกลัวว่าคุณจะไม่เช่าห้อง เจ้าของห้องตอบด้วยน้ำเสียงสำนึกผิด ผมขอโทษจริงๆครับ ฉันโกรธมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ฉันตัดสินใจว่าจะย้ายออกจากคอนโดแห่งนี้ทันที ฉันบอกเจ้าของห้องว่าจะยกเลิกสัญญาเช่า เขายอมคืนเงินประกันให้ฉันทั้งหมด ฉันโทรศัพท์หานุ่นอีกครั้ง เล่าเรื่องทั้งหมดที่ได้ยินจากเจ้าของห้องให้นุ่นฟัง นุ่นตกใจมาก รีบมาช่วยฉันเก็บของออกจากคอนโด ระหว่างที่เก็บของ ฉันรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ ฉันหันไปมองรอบๆห้อง แต่ก็ไม่เห็นมีใคร ฉันขนลุกซู่ รีบเก็บของให้เร็วที่สุด เมื่อเก็บของเสร็จ เราสองคนรีบออกจากคอนโด The Serenity ทันที ฉันไม่คิดที่จะกลับไปที่นั่นอีกเลย หลังจากย้ายออกมา ฉันรู้สึกดีขึ้นมาก เสียงกระซิบหายไป ฉันนอนหลับสนิท กินได้ตามปกติ ชีวิตเริ่มกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคอนโด The Serenity ก็ยังคงติดอยู่ในใจของฉัน ฉันไม่เคยลืมความรู้สึกหวาดกลัว ความรู้สึกอึดอัดที่เกิดขึ้นในห้องนั้น ฉันเล่าเรื่องราวนี้ให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนต่างก็ขนลุกขนพอง บางคนก็ไม่เชื่อ แต่ฉันรู้ดีว่าสิ่งที่ฉันเจอมานั้นเป็นเรื่องจริง ฉันไม่รู้ว่าเสียงกระซิบนั้นคืออะไร หรือต้องการอะไร แต่ฉันรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ฉันเคยเจอมาในชีวิต หลังจากเรื่องราวนี้ ฉันไม่กล้าเข้าใกล้คอนโดร้างอีกเลย ไม่ว่ามันจะดูน่าสนใจหรือมีราคาถูกแค่ไหนก็ตาม เพราะฉันรู้ดีว่า บางครั้งสิ่งที่ถูกอาจไม่ได้คุ้มค่าเสมอไป